สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้จะมาพบกับครูวีนะครับ ครูวีก็จะมาสอนวิชาพละศึกษาให้กับเด็กๆทุกคนนะครับ ก่อนเราจะไปเรียนเราต้องมาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ เริ่มด้วยท่าที่1นะครับ ให้นักเรียนวิ่งอยู่กับที่แล้วก็นับ1ถึง10ตามครูวีนะครับ เตรียมพร้อม ไปเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่2นะครับ ให้เด็กๆย่อเข่านะครับ เอามือจับที่หัวเข่านะครับ แล้วก็ค่อยย่อ10 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่3นะครับ หมุนเอวซ้ายขวานะครับ สลับกันนะครับ ให้เด็กๆแยกเท้านะครับ เล็กน้อยนะครับ เอามือจับไว้ที่เอวนะครับ หมุนเอวไปทางซ้าย10 ครั้งก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทางขวาอีก10 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่4นะครับ ให้นักเรียนหมุนไหล่นะครับไปข้างหน้าและข้างหลังอย่างละ10นะครับ โดยการเอามือทั้งสองข้างนะครับ จับที่หัวไหล่นะครับ เราจะเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะครับ พร้อม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างหลังอีก10 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่5นะครับ ก้มแตะสลับนะครับ ให้เรียนแยกเท้าครับกว้างนิดนึงนะครับ กางแขนนะครับ เราจะเอาแขนซ้ายนะครับไปแตะปลายเท้าขวา แล้วแขนขวาไปแตะปลายเท้าซ้ายนะครับ เด็กพร้อมแล้วทำช้าๆตามครูวีนะครับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วต่อด้วยท่าสุดท้ายนะครับคือกระตบเหนือศีรษะนะครับ ให้เด็กๆกระโดดแล้วก็เอามือตบอยู่เหนือศีรษะนะครับ พร้อมแล้วทำตามครูวีช้าๆนะครับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับชั้นอนุบาล1นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเดินตามแนวนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ครูจะใช้นะครับก็จะมีนะครับ กรวยจราจรนะครับไม่ว่าจะเป็นอันเล็กหรืออันใหญ่ ก็ได้นะครับ หรือถ้าที่บ้าน นักเรียนไม่มีกรวยก็ใช้เป็นขวดน้ำนะครับอาจจะเป็นขนาด เท่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับใส่น้ำลงไปข้างในขวดด้วยนะครับเพื่อกันไม่ให้ลมพัดแล้วจะล้มนะครับ สำหรับสถานที่ที่ใช้ในการฝึกนะครับนักเรียนอาจจะใช้พื้นที่โล่งนะครับที่มีขนาดประมาณ3 เมตรถึง5 เมตร ในการฝึกเดินนะครับ สำหรับการวางอุปกรณ์นะครับเราจะใช้ด้วยกัน2อันนะครับ อันที่1จะวางไว้ที่จุดที่1นะครับ ส่วนอันที่2เราก็จะเอาไปวางไว้ในส่วนของจุดที่2นะครับห่างจากจุดที่1ประมาณ5 เมตรนะครับ สำหรับวิธีการเดินนะครับให้เด็กๆเดิน เป็นแนวตรงนะครับจากจุดที่1ไปที่จุดที่2นะครับเดินปกติเหมือนเวลาเด็กๆเดินนะครับ พร้อมแล้วเดินพร้อมครูวีนะครับ เริ่มต้นด้วยการเดินครับเท้าไหนก่อนก็ได้ครับนะครับเดินเวลาเดินนะครับให้ตามมองไปที่จุดที่เราวางไว้ในจุดที่2ด้วยนะครับ เดินด้วยความระมัดระวังครับช้าๆไม่ต้องรีบนะครับเดินตัวตรงๆนะครับ เมื่อถึงจุดแล้วให้หยุดยืนตรงนะครับ เมื่อถึงจุดแล้วนะครับ เราจะเดินกลับจากจุดที่2ไปยังจุดเริ่มต้นนะครับโดยการให้เด็กๆกลับหลังหันก่อนนะครับ เมื่อเด็กๆกลับหลังหันเสร็จแล้วก็ให้เดินกลับไปยังจุดเริ่มต้นนะครับหรือจุดที่1ครับเดินช้าๆเหมือนเดิมครับ ตัวตรงๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆวันนี้เรียนกับครูวีสนุกไหมครับ ถ้าสนุก นะครับอาทิตย์หน้ารอดูซิว่าครูวีจะมาสอนอะไรต่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมการเดินตามแนว สิ่งที่เด็กๆได้รับนะครับ 1. เด็กๆได้ฝึกการทรงตัวนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ครูวีสอน เดินนะครับครูวีจะไม่แกว่งแขนเลยนะครับ 2. เด็กๆได้ฝึกการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน นะครับ สำหรับวันนี้ครูวีก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกับครูอาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบายครับ